สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ลูกตาลประเสริฐผลยุทธา101นะคะ วันนี้นะคะน้องตาลมีรถมาแนะนำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อยากบอกว่าเป็น Honda Accord นะคะคุณลูกค้าซีดานรุ่นปี 2012 ที่สำคัญเปิดซันรูฟได้ คันนี้โปรโมชั่นดาวน์เพียง 1,900 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เซลล์ลูกตาลยินดีให้บริการโทร 0649470994 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยนะคะ นี่เป็นกุญแจรีโมทของน้องนะคะกุญแจแท้เลยนะคะ มาดูด้านนี้เลยนะคะคันนี้เป็นรถสภาพเดิมๆนะคะคุณลูกค้ามาพร้อมล้อเดิมจาก Honda นะคะ ด้านเลี้ยวนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าแถบโครเมียมตรงขอบประตูนะคะ ด้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในรถกันนะคะ นี่นะคะกุญแจรีโมทเราเข้าไปดูกัน เดี๋ยวให้ตากล้องแพนตรงนี้หน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ เปิดซันรูฟได้นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะ นี่ค่ะเอากล้องมาใกล้ๆเลยค่ะนี่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เข้ามาดูด้านในนะคะ บริเวณด้านในนะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะคุณลูกค้านี่เลยปุ่มออปชันต่างๆอยู่ตรงนี้ พร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ และเบาะหนังนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ เดี๋ยวตากล้องแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตรงที่ว่าเปิดซันรูฟได้นี่นะคะ คุณลูกค้า ปุ่มของเขาก็จะอยู่ในรถนี่นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คอนโซลหน้านะคะ ดูแลง่ายนะคะ เบาะหนัง บริเวณคอนโซลกลางนี่เลิศหรูดูดีมีสไตล์เลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยว ทีนี้เรามาดูบริเวณด้านหลังกันนะคะ คุณลูกค้า ด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ จะเป็น Honda Accord ซีดานนะคะ เครื่อง 2.4 นะคะ ตัวนี้นะคะโปรดาวน์ 1,900 บาทนะคะ เกียร์ออโต้รุ่นปี 2012 ค่ะ เดี๋ยวด้านข้างฝั่งนี้ด้วยนะคะคุณลูกค้าบริเวณด้านในนี่นะคะ ออปชั่นเบาะหนังสวยๆเลิศๆเลยนะคะ คอนโซลหน้า ต่างๆ ภายในสะอาดเลิศหรูดูดีมีสไตล์นะคะ คุณลูกค้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ท่านใดสนใจทดลองขับคันนี้นะคะ มาได้ที่ประเสริฐผลยุทธา101นะคะ ร้านเราตั้งอยู่เยื้องกับแมคโคร101นะคะ คุณลูกค้า ถ้าเกิดมาไม่ถูกโทรหาน้องตาลนะคะ 0649470994 นะคะ วันนี้น้องตาลฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะโปรดาวน์ 1,900 บาทกับ Honda Accord ซีดานเปิดซันรูฟได้คันนี้นะคะ วันนี้ฝากไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ